กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์นะครับก็โอเคนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บนะครับ TRXCX dot com อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับสำหรับผมนะผมจะมาทำการเติมนะครับแล้วก็เพิ่มนะครับขีดจำกัดในการถอนนะครับท่านผู้ชมก็โอเคเลยนะท่านผู้ชม ก็ท่านผู้ชมเติมครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมก็จะรับอยู่ที่ประมาณ สองพัน TRX ฟรีๆนะครับผมนะก็ลิงก์ก็อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับลิงก์สมัครแล้วก็ลิงก์วิดีโอคลิปแรกของผมวิธีการใช้งานอะไรต่างๆที่ผมเคยอะไรพูดอะไรไปนะครับก็อยู่ข้างใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้นะครับผมนะก็โอเคนะวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับอ่าคือผมจะเติมนะครับประมาณ ห้าสิบ TRX เข้าไปอีกนะครับผมนะเพื่อแบบอยากได้ขีดจำกัดในการถอนมันเพิ่มขึ้นนะครับผมนะก็มาดูกันว่าขีดจำกัด ของเว็บนี้จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับถ้าผมเติม ห้าสิบ TRX ขึ้นไปนะครับนะก็โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับท่านผู้ชมมันก็อย่าลืมนะครับผมนะก็ แชร์นะครับ แชร์ให้เพื่อนท่านผู้ชมนะครับถ้าแบบท่านผู้ชมสมัครมาแล้วแชร์ท่านท่าน แชร์ให้เพื่อนท่านผู้ชมนะครับมาอ่ารับ TRX นะครับ สองพัน TRX แล้วก็ มาอันนี้ด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับเรานะครับจะได้ TRX สองพัน TRX แล้วก็ USDT ประมาณสองร้อยน่าจะสองร้อย USDT นะครับผมนะก็คือได้ USDT ด้วยนะครับท่านผู้ชมในส่วนของตรงนี้นะก็จะในส่วนของตัวนี้ก็อย่างผมอะฝาก TRX นะครับผมนะก็เปิด ฟังก์ชันในการถอนของ TRX แล้วนะครับท่านผู้ชมในส่วนของตรงนี้นะสำหรับผมนะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือแบบมี Basic Account อ่า Top Up นะครับของ USDT ก็คือเติมหนึ่ง USDT นะครับสามารถถอนได้เลยนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมเติมเพื่อเปิดฟังก์ชันในการถอนกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการเติมนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมนะครับมาแชร์นะครับผมนะแชร์ให้เพื่อนท่านผู้ชมนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับก็ถ้าแชร์นะครับก็ผู้ใช้ระดับหนึ่งนะครับของเรานะก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ TRX แล้วก็ ห้า USDT นะครับนะแล้วก็ระดับที่สองนะครับจะได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ TRX แล้วก็ สาม USDT และระดับที่สามนะครับจะได้อยู่ที่ สิบ TRX แล้วก็ USDT นะครับหากแบบว่าเพื่อนเราเติมนะครับเราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็คือแบบค่าคอมมิชชั่นนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะก็โอเคเลยนะครับผมนะแล้วก็รางวัลเติมนะครับอ๋อมี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ ระดับแรกนะแล้วก็ สำหรับระดับสองก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับระดับสามก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของการเติมนะก็คือเพื่อนเติมก็คือทีมของเรานะครับก็โอเคนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาดูส่วนของตรงนี้นะครับก็เป็น TRX นะครับแล้วก็ USDT มันมันคือการขุดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเราสามารถกด รับได้ตรงนี้นะครับผมนะก็อย่าลืมมารับกันนะครับท่านผู้ชมในส่วนของตรงนี้นะก็ได้วันละประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้ง TRX แล้วก็ USDT นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับก็สามารถนะครับลงทุนได้นะแต่ผมบอกนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับถ้าใครคิดที่จะลงทุนนะครับควรศึกษาดีๆก่อนนะครับผมย้ำนะครับนะควรศึกษาดีๆก่อนก็โอเคนะก็ในส่วนของตรงนี้ก็มีระยะประมาณเจ็ดวันก็จะได้วันละประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สำหรับ USDT ก็เจ็ดวันก็จะได้วันละ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันในส่วนนี้สามสิบวันก็จะได้อ่าทั้ง TRX USDT ก็วันละ สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแล้วก็ตรงนี้หกสิบวันก็จะได้วันละ หกเปอร์เซ็นต์ และในส่วนของตรงนี้ก็มีหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงนี้ก็สามร้อยหกสิบเฮ้ยสามร้อยหกสิบวันเออก็จะได้อยู่ที่วันละเฉลี่ยประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้ง TRX และ USDT นะครับผมนะก็โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมในส่วนของตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็อย่าลืมเชิญเพื่อนแล้วก็มารับตรงนี้นะครับทุกๆวันแล้วก็สำหรับใครลงทุนก็แล้วแต่นะครับก็การลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับควรศึกษาดีๆก่อนแล้วก็ผมก็ฝากบอกท่านผู้ชมแล้วนะครับนะก็เป็นของเงินของท่านผู้ชมเองนะครับควรอ่าอันนี้ของมันเองนะครับนะถ้าท่านผู้ชมอยากจะลงทุนแล้วก็อย่าลืมนะมาเชิญเพื่อนด้วยอย่างที่ผมบอก ตรงเนี้ยไอ้ไอ้ไอ้ที่เราได้รับ สองพัน อ่ะเราจะได้เข้ากระเป๋าพื้นฐานนะครับผมนะแล้วก็ไอ้ตรงที่เราขุดได้เนี่ยมันก็จะเข้ากระเป๋าพื้นฐานเหมือนกันแต่บัญชีโปรโมชั่นอ่ะตรงที่ตรงฝั่งขวาเนี่ยคือเราเติมแล้วก็เราสามารถลงทุนได้ในส่วนของตรงนี้นะก็โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมก็โอเคนะมาดูส่วนของการที่ผมจะเติมกันเลยนะครับก็กดตรงที่ Deposit นะครับโอเคนะครับในส่วนของฝั่งขวานะครับก็เป็นบัญชีนะครับโปรโมชั่นนะครับเราสามารถ Copy นะครับเราจะเลือกเป็นการลงทุน USDT ก็ได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะก็สามารถลงทุนกันได้นะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็ผมจะเติมเข้าบัญชีพื้นฐานนะครับก็กดตรงนี้ไปแล้วก็ Copy Address นะครับหรือผมจะเติม USDT ก็ได้นะก็เหมือนเดิมนะครับ Confirm ก็จะขึ้น USDT ให้แต่ผมจะเติม TRX นะครับถ้าท่านผู้ชมก็กด Copy โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในแอป Binance ของผมกันเลยโอเคนะครับผมก็ได้ทำการวางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็โอเคนะผมจะเติมห้าสิบเลยนะครับท่านผู้ชมก็ใส่ไปนะครับห้าสิบ TRX นะก็ withdraw ไปเลยนะครับผม confirm นะครับโอเคนะครับหลังจากที่ผมกำลังทำการเติมเข้าไปนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเว็บเลยนะครับว่ายอดเงินเข้าหรือยังนะครับของ TRX ของเรานะเพราะว่าผมเติม TRX นะครับท่านผู้ชมก็โอเคเลยโอเคนะครับท่านผู้ชมก็ยอดก็เข้าเรียบร้อยนะครับก็เป็น สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า TRX นะครับนะก็อย่าลืมกดตรงนี้ด้วยนะเพราะว่ามันจะเข้านะครับก็คือเติมเข้าเร็วมากเลยนะครับในส่วนของนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะก็ถ้าใครอยากจะลงทุนก็ลงทุนได้นะครับในส่วนของตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดรับด้วยนะผมย้ำแล้วนะแล้วก็เชิญเพื่อนแล้วก็รับค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนี่นะครับผมนะขีดจำกัดในการถอนของผมนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดศูนย์สี่ นะครับผมนะก็คือผมเติมเข้าไปแล้วประมาณน่าจะหกสิบนะครับเกือบเจ็ดสิบแล้วนะก็น่าจะประมาณเจ็ดสิบวันเอ้ยประมาณสี่ประมาณเกือบเดือนครึ่งนะครับเกือบสองเดือนผมน่าจะคืนทุนที่ผมเติมเข้าไปละก็คือแบบว่าถอผมเติมเข้าไปเพื่อผมจะอัปเกรดนะครับขีดจำกัดในการถอนนะครับท่านผู้ชมก็นี่เลยนะครับวันละสอง TRX นะครับก็ใส่ไป ก็นี่เป็นที่อยู่นะครับ มันก็จะขึ้นให้อยู่แล้ว ตรงนี้ก็ใส่ไปนะครับ สองจุดสี่ นะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้ใส่ password นะครับ แล้วก็กด confirm นะครับ ตรงนี้ อืม อ๋อ address ก่อน แบบนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็กดนี้ไป ท่านผู้ชมครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เมื่อคืนผมได้ทำการอ่า ถอนเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็แบบว่ามันยังแบบ ไม่ถึง ผมต้องให้ถึงตอนเมื่อคืนก่อนนะครับ ก็คือวันนี้ของเมื่อวานนะครับ เว เวลานะ ก็คือแบบอย่างผมถอนเวลาประมาณ อ่า ตีหนึ่งนะครับ ก็ตีหนึ่งวันนี้นะครับ ผมก็ ต้องมาถอนนะครับ ถึงจะได้นะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นที่ผมถอนให้ดูเลยนะครับว่า อ่า เท่าไหร่นะครับผมนะ ก็ดูเลยนะครับท่านผู้ชม ก็มันจะเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งจุดเท่าไหร่นี่แหละนะครับนะ ก็ถอนได้จริงๆนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมก็จะมาถอนทุกๆวันนะครับ ทุกวัน สอง TRX นะ ในส่วนของตรงนี้นะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ผมกดถอนไม่ได้นะ เพราะว่าขีดจำกัดมันหมดไปแล้วสำหรับวันนี้ก็คือตีหนึ่งของวันนี้แหละ เออ นั่นแหละ ก็ผมก็ต้องรอไปตีหนึ่งของวันเนี้ย นู่นน่ะ เออ ก็โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมในส่วนของตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ว่าถอนได้จริงๆนะ ที่ผมถอน หนึ่ง TRX นั่นแหละ ก็โอเคนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องผมด้วยครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ